พี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆจ้ามานี่มาตัดหญ้าเนาะ มาตัดหญ้านำกันจ้า เพราะว่า มันยาวแล้วนะ ถ้ามาตัดกระทิมไปกับยาวอกฟกที่เก่า ก็เลยมาตัดให้พี่น้อง We got it for yeah,
It's like,
Put it in
huh?
the phone now.
Yeah, let me do it.
Open it. Take off that one. Take off that. Take off. Up. Yeah.
เสร็จแล้วค่ะพี่น้องเสร็จแล้วจ้าพี่น้องเบิง ก่อนตัดและหลังตัดนะคะ เบิงพ่อใหญ่ตัดจนหัวฟูเหมือนมือวันพุธหลังคานน่าจะไปตัดผมมาสั่น บุกไปแล้วอันนี้ก็ต้องตัดหญ้า ตัดผม บ่แม่นตัดหญ้าตัดผม กันไปเลยเขาก็มาตัดหายต้องบุกจ้า หลังตัดก็สิเป็นจังสี่จ้างามบ่ หลังตัดก็สิเป็นจังสี่ ก็สิเป็นจังสี่พี่น้อง สิมานั่งดื่มชาอยู่สวนหลังบ้านจักหน่อย ชมผลหมากหลากไม้ หอมขึ้นแล้วจ้าหอมขึ้นแล้ว เดี๋ยวสินั่งดื่มชาก่อนพี่น้องมาดื่มน้ำกัน พี่น้องให้สวนเราก็มานั่งพัก กินชาจักหน่อยโอ้ย แม่งอีหยังเนาะบินน่ะ ฟึ่ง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  กินชาจักหน่อย อากาศดีพี่น้องมื้อนี้ฝนบ่ตกจ้า เมื่อย โอ้ย หัวไปทางพี่ ก็แดดบ่ค่อยร้อนกันแดดร้อนก็แห้งกับออกมาตากบ่ได้ดอกพี่น้องมันร้อนแห้ง แดดมัน สำบายสำบายส่ำนี้ แล้วก็ ตัดหญ้าก็บ่ค่อยร้อนปานใด บ่ร้อนดอกหนาวเลยแหละข้อยยังใส่เสื้อกันหนาวนี่พี่น้องก็มาตัดหญ้า โอ้ยเห็นท้องฟ้าแล้วคิดถึงบ้าน เออ กินชาก่อน อันพี่น้องปีนั้นเนี่ยก็นั่งใต้ต้นอันนี้ล่ะนั่งโต๊ะใต้ต้นอัน พลัมเนี่ยล่ะ ข่อยก็มานั่งกินหน่วยมันจังซี่แล้วก็นั่งปูสาดนั่งกินใต้หน่วยมันสิล่ะ ที่ว่ามันหน่วยหลายๆนั่นนั่นมันต้นเก่ามันนั่นนี่มันต้นใหม่เพราะว่าต้นนั้นก็ตัดทิ้งแล้วเนาะแต่ตอมันใหญ่ๆอยู่ ไปตัดทิ้งแล้วก็เลยมันขึ้นใหม่ คันบ่ตัดทิ้งก็สิมันก็ตายเนาะมันหลายปีละ ก็เลยปลูกใหม่มันขึ้นใหม่ล่ะ นี่ล่ะพอข่อยกินแล้วก็ปูสาดกินเสร็จละหลายดกเต็มดินเลย บัดนี้มันข่อยเข้าไปบ้านอันกระรอกก็มากินต่อพี่น้องกระรอกก็มากินก็มาขี้ใส่ต้นไว้ ข่อยว่าโอ้ยน้องสูเอ้ย กินของกูบ่พอมาขี้ใส่ของกูพร้อม เจ็บใจ แต่ก็จังว่าเนาะแบ่งกันไป อืม อันใบอันมิ้นพี่น้องใบอันสะระแหน่เขาจะเก็บมาใส่ชาข่อยก่อน มันหลายหลายเด้ อย่างงามเลย ให้ก็จะซ่องให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องเห็นบ่ เมิดเดี๋ยวได้นี่ อันนี้บลูเบลดอกไม้ พ่อใหญ่ว่าสิเฮ็ดแซนด์วิชมาให้กินก็เลยตั้งท่า ตัดหญ้าเมื่อย นั่งท่าน้ำสวนนี่แหละ มีแมงบ่บุนี่ ใส่ลงไปในชา ติ้ง เอาอันใบสะระแหน่ใส่ลงไปในชาพี่น้องหอมๆเด้ ส่วนมากฝรั่งก็หลายๆคนฝรั่งหลายๆคนก็กินอย่างสี่นะ ก็ใส่ลงไปมันหอม เดี๋ยวผักก็ขึ้นหลายๆพี่น้องก็จะ กินหมื้อนี้ล่ะก็ก็จะนั่งกินข่อยสิล่ะ บางพ่อใหญ่แล้วก็ไปทั้งนอกก็บ่ค่อยไปน้ำเหล้าก็ขี้คร้านไป แล้วส่วนไปนั่งดื่มนั่งคุยน้ำหมู่พวก ข่อยโอ้ย ข่อยขี้คร้านเฮ็ดงานก็เมื่อยไปแห้งแล้วจะไปนั่งคุยกันกับฝรั่ง เมื่อยอยากอยู่บ้านเฮ็ดบ้านงานบ้านงานซองเนาะ บ่อึดแต่งานสิเฮ็ดงานบ้านน่ะพี่น้องเอ้ย งานบ้านบ่มีแล้ว เฮ็ดหมดมื้อหมดเว็นก็บ่แล้วก็นอกจากเช้าเอง พี่น้องก็ได้แซนด์วิชมาแล้ว เป็นไงเป็นเอามาให้ กินก่อน เมื่อคืนกินตำซั่วแซ่บแซ่บ มื้อนี้ก็เลยกินแซนด์วิชพ่อใหญ่เป็นเฮ็ดให้ กินนั่นนะพี่น้องเอ้ย กินให้ได้อยู่ให้เป็น พ่อใหญ่เป็นก็มากินแซนด์วิชน้ำกันมานั่งน้ำแม่สวน เป็น ไง
I can't sit down, I can't get up though.
<laughs> ไหลดาว <laughs> ไหลดาว เขาบอกว่ากันเพิ่นนั่งบ่ได้เพิ่นนั่งแต่เพิ่นลุกบ่ได้ <laughs> ตัวใหญ่ I tell the people
Mm.
you can't you can't get <laughs> you can't sit down.
Oh man, I can't get up now.
<laughs> เพิ่นโตใหญ่แล้วเพิ่นนั่งยากพี่น้องนั่งยากแล้วลุกยาก วันอังคาร สิได้ตัด มาบุกไปแล้ว อีหยังก็ต้องบุกไปหมดพี่น้องย่างดงดงไปก็บ่ตัดให้เฮาดอก I think I got the rain or not today.
I get a little shower, I think, possibly.
I think not rain. You want to ride to road out? Oh, I forgot. I would like to buy the, you know, the bird food. Hang in here, hang on a tree. Keep the bird come and the squirrel food as well.
Mm.
The squirrel food. Put them in there. And the squirrel can come and lot, and then I can make the video. Yeah?
Yeah, I'll have a look, yeah.
<laughs> Because in center, they have it. Uh,
I'm gonna go to Wilko's, I don't probably have it in Wilko's.
beautiful. Look, I put the name in here.
Mm.
Make it.
I mean, tea if you want. You can.
You not eat tomato?
Yeah. You want some?
And I've got tomato on mine as well.
Mm.
Well, bacon sandwich, I sometimes put an egg on with it.
Yeah.
Bacon and egg. Sometimes I have tomato. Sometimes I have mushroom.
Mm.
Sometimes I just have bacon on its own. It just depends.
You see that that little one got a lot of flower, see?
Mm.
Apple. We just grow last year.
That's the newish one, isn't it? Yeah.
Mm. What's it called? That got two together. What?
Two, yeah. They're on the, on the ticket.
Yeah, what what name? What what the call before they call?
Just put it on the
Oh! Oh my God! ลมแห้งพี่น้อง กินก่อนพี่น้องเอ้ ย
It's Bramley apple, I think, and, and
Hmm?
Bramley and a Coxey Pippin. That's the two types of apple on that one.
Yeah. That's sweet or not?
But eating apples, so they should be fairly sweet, huh?
I hope it's sweet. I don't like the grow the sour. I hope they got a lot of fruit here.
You might, you might get some this year, perhaps. Depends on the weather, depends how much sun we get.
We have no pear this year. Oh, no, no. Look for the plum.
From
No, because I see my last year. Maybe they angry.
Plums we've never had, not every year. I don't get.
No. Are you sure you're not itchy when you wear, wear the shirt because you cut the grass with that shirt?
No.
You can change before you go out.
I've shook it in the bathroom already.
<laughs> You always lie.
Hmm. I shook it when I washed my I washed my hands when I finished in the garden, and I shook this into the sink.
<laughs> Never believe. You said this next week you want to go book the ticket to Thailand or you want to look first?
I'll look, I'll look, um, perhaps Monday I'll go and have a look in the travel agents and see what they say. But don't charge anything. I'll just say, can you, can you please find me out the situation in Thailand at the moment
Mm-hmm.
about what jabs you've had? I said, me and my wife are going, we both had two jabs and we've had the booster jab.
No, three.
Two and the booster, that's three altogether.
Oh yeah, yeah, yeah.
And I'll just say, we've had a friend come back, says that you still have to have a test when you get there, and they put you in a hotel for one night. Is that still? And if she says yes, I'll say, do you, do you think that will still be when, when we go in in September?
อืม
And she probably won't be able to tell me, so that's just, I don't mind just that, if, if it's just that, so that's it. And nothing when you come back. And then I'll show the phone. I've said I've got Emirates for five hundred and forty, I think it is. K L M for three hundred and seventy.
อืม
Both from Birmingham. Can you check the availability and find out the times of the flights? We've done Emirates before, so we know the times.
อืม
We normally get that night time one, don't we?
อืม
About half past nine at night,
Yeah.
which is ideal. If we're gonna go to K L M, I don't know what the K L M flights, if they're gonna be, they might be on an afternoon or in the morning. I don't know yet until I've checked.
อืม
I'll get her to print them things off what I remember when I had before,
Yeah.
the sheets, and I'll just show you them.
Yeah.
She can't, she'll reserve them for twenty-four hours normally. That's what they normally do.
พี่น้องเว้าเรื่องสิไปซื้อตั๋วไปเมืองไทยจ้าเว้าเรื่องสิไปซื้อตั๋วจะไปเบิ่งตั๋วเมื่ออาทิตย์นี้แหละพ่อใหญ่สิไปเบิ่งตั๋วจ้าไปเมืองไทยว่ามันหลายปานใดแล้วสิได้บอกได้สิเอามาให้เพิ่นเฮ็ดรายละเอียดให้จะมาบอกเมียบ้านเท่านี้เท่านี้เท่านี้ I love the mint.
Mm.
I will grow vegetable on here. Oh. พี่น้องไปให้แน่เห็นต้นคะน้าน้อยอยู่หั่นโอ้กูดกูดกูดดีจังเลยข้อยสิไปย้ายมันสงสัยเม็ดมันนั่นหล่นมันก็เลยขึ้นเนาะก็สิไปย้ายมันนั่นมาปลูกใส่กระถางพอได้กิน
I might get shower, a little bit of a shower, I think, possibly.
No, I'm done close. Tomorrow we go. What time we go? We have definitely we go early, about eleven o'clock.
If you want, we'll go on the nine nine seven. So it's either twenty past eleven or, or ten to eleven.
Uh-huh.
Or ten to twelve, whichever. We go on twenty past eleven, I think.
Yeah.
So we go out the house about ten past eleven. Just have a little bit of food, have some breakfast, have some toast. About half past nine, ten o'clock or something. And then we'll look, we're looking at pubs there, but I don't know how busy it's gonna be.
I think very busy.
People are starting to go back, so.
Yeah. Outside they not got the lockdown.
Hmm.
โอ้ยกี่ฝุ่นเข้าตาพี่น้องล้มนี่ บอกเรื่องมื้ออื่นจะไปทางนอกกันไปเห็น อันไปต่างจังหวัดไปบ้านนอกเพิ่นพี่น้องสิพาไปเบิ่งบ้านนอกของอันนี้เนาะ เคลื่อนบ้านนอกของอัน เมืองอังกฤษ แต่เพิ่นก็เจริญรุ่งเรืองมาทุกอย่างนะพี่น้องแต่ขึ้นชื่อว่ามันอยู่อันชานเมืองมันอยู่อัน นอกเมืองนะพี่น้องมันอยู่อัน countryside นะอยู่ในตามมัน บ้านเฮาก็เป็นหมู่บ้านเนาะ แต่ก็งามนะพี่น้องก็จะพาไปเบิ่งว่า มีอีหยังแน่ มีศูนย์กลางของเมืองอังกฤษนะคะพี่น้องเป็นจุดศูนย์กลางของเมืองอังกฤษ นะว่าอยู่หม่องนี้นะศูนย์กลางของเมืองอังกฤษ นะบ่แม่นของ ยู เค นะ ยู เค ก็คืออันเอ่อ United Kingdom ก็คือเป็นอัน มีอัน ประเทศเวลส์มีไอร์แลนด์มีสกอตแลนด์แต่อันนี้เป็นของอังกฤษอย่างเดียวอย่าเป็นของอังกฤษอย่างเดียวก็คือ จุดศูนย์กลางของเมืองอังกฤษสิพาพี่น้องไปเบิงเนาะพี่น้องถ้าเบิงเด้อว่าจุดศูนย์กลางอยู่หม่องใดน่ะมีบอกข่อยสิพาพี่น้องไปเบิงแล้วก็ต้องผ่านอีหยังไปแน่ว่ามีอีหยังแน่ก็สวยงามนะแล้วก็สิเป็นเมืองของอันอันอันฮีโร่ ของคนไทยเฮานำ ติดเขตแดนของเมืองฮีโร่ของคนไทยเฮาที่ว่าซอยอันเด็กน้อยอันหมูป่าบ้านเฮาเนาะสิพาไปเบิงว่าเมืองนั้นมันคือเมืองหยังสิพาพี่น้องไปเบิงนำเนาะ ว่าเป็นจังใดอยากให้พี่น้องไปเบิงนำกัน ว่าจุดศูนย์กลางของเมืองอังกฤษอยู่หม่องใด พี่น้องจะได้จำได้จะได้ฮู้ว่าอ๋ออยู่หม่องนี้ตัวบางคนก็บ่เคยฮู้บางคนก็บ่เคยเห็น ก็สิพาพี่น้องไปเบิงผู้ใดอยากไปเบิงก็ไปเบิงเนาะ ว่าจุดศูนย์กลางของเมืองอังกฤษอยู่หม่องใด ของประเทศเพิ่นน่ะนะนั่นล่ะ จุดศูนย์กลางเพิ่นเฮ็ดอนุสาวรีย์ไว้เลย อยู่อันอันนั้นล่ะอยู่อยู่อยู่อันเมืองนั่นล่ะอยู่อัน บ่เป็นเมืองแบบเป็นบ้านนั่นเป็นบ้านบ้าน countryside นะพี่น้องแขกพี่น้องพาพี่น้องไปเบิง งามพี่น้องข่อยมักมาข่อยมักไปอัน ข่อยสิพาพี่น้องไปย่างทงนาเพิ่นนำ พาพี่น้องน้องไปย่างทงนาเพิ่น เนาะ แดดออกแล้วพี่น้องโอ้ยมักหลาย แดดออกดีครับ พ่อใหญ่นั่งกินเส้นไปตุยๆอยู่ ข้อยก็นั่งซ้ำอึงหน่อยเอาโลด <laughs> จังไหนคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก็เนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เด้อจ้าเด้อมื้อนี้พาพี่น้องมาตัดหญ้านำกัน ก็เลยมากินอันแซนด์วิชอยู่อันหลังบ้านเนาะ ตัดหญ้าแล้วแล้วก็เลยมากินหลังอันแซนด์วิชอยู่หลังบ้านนำกัน อันขอบคุณหลายๆคนที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ.